สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมขั้นตอนในการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายรถจักรยานยนต์ Yamaha X-Max นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้โปเต้นะครับมาเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับทีนี้ก่อนจะให้โปเต้เขาปฏิบัติงานนะครับอย่างที่ครูเคยแจ้งไปใน 2-3 คลิปก่อนหน้านี้ว่า โปเต้เขานะครับ มี การเรียนรู้ได้ช้านะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเวลาเขาทำคลิปเวลาครูทำคลิปเนี่ยให้เขาปฏิบัติงานเนี่ย ก็ขอไว้ก่อนเลยนะครับไอคนที่จะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทำแบบนี้ช้าไม่ทันทำมาหากินนะครับคุณฟังภาษาไทยให้ออกให้เข้าใจด้วยนะครับ คือครูเนี่ยจะให้เขาเนี่ยได้แสดงศักยภาพในตัวเขาออกมา เพราะนั้นคุณอย่าเอาสิ่งที่คุณทำได้ด้วยความชำนาญเนี่ยแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาเพิ่งจะหัดทำหรือเขามีปัญหาด้านสุขภาพ นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ Yamaha X-Max คันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องนะครับคือทำความสะอาดเนี่ยครับตรงช่องเติม ทีเนี้ยตรงช่องเติมเนี่ยมันอยู่ตรงที่ครัวปากกาชี้เข้าไปเนี่ย ถ้าเราสามารถเอามือเข้าไปหมุนตัวนี้ได้คือเราทำไป แต่ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่สะดวกนะครับคือครูก็แนะนำว่า ให้ท่านถอดน็อตหูโช้คตัวนี้ออกนะครับหูโช้คซ้ายตัวล่างออกแล้วก็ยกโช้คขึ้นไป ตรงเนี้ยมันก็จะเปิดพื้นที่ในการทำงานเนี่ยได้สะดวกขึ้น ถอดน็อตหูโช้คครับ คือครูให้เขาคลายไว้ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกใจนะครับอะไรว่าแค่เอา มือไปหมุนมันออกเลยเหรอนะครับนะฮะให้เขาคลายไปล่วงหน้าแล้ว มันออกแล้วเอามือดึงก็ออกแล้วครับ ยกยกดึงดึงมันหน่อย มันหลุดจากเกลียวมาตั้งนานแล้วครับ นะครับก็นำน็อตยึดนะโบว์ไอ้ถูกต้องเลยนะครับเอาโบว์ยึดหูโช้คตัวล่างออกไปนะครับเสร็จแล้วครูจะช่วยเขาเนี่ยนะครับ ยกโช้คขึ้นมา จากนั้นคือทำอะไรครับ นะครับทำความสะอาดนะครับฝาปิดช่องเติมน้ำมันเฟืองท้าย เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราเอามือหมุนมือเปล่าหมุนก่อนหมุนออกไหม มือเปล่าๆเราหมุนไม่ออกเราต้องใช้ครีม นะก็ ผ้ารอง โอลิงครับเอาออกมาด้วยครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับจะเป็นน็อตเบอร์12อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ากล้องครูมันตั้ง ให้ต่ำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เห็นจุดอื่นนะครับทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายแล้วนะครับก็ใช้ ลูกบล็อกด้ามต่อด้ามเลื่อนด้ามสไลด์นะครับทำการคลาย นะครับมันหลวมแล้วก็ถอดด้ามออกครับ ถาดรองเตรียมด้วยนะครับเดี๋ยวน้ำมันเฟืองท้ายมันไหลหก นะในหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับเขาก็มีนโยบายนะครับ ก็ รับผู้พิการเนี่ยนะครับให้เข้าไปทำงานนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนพิการ จะไม่มีศักยภาพนะครับคือเขาสามารถทำงานได้แต่ว่าความคล่องแคล่วเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าคนปกติไปบ้างนะแต่ก็ควรจะให้โอกาสเขา ทีนี้ในระหว่างที่เรารอน้ำมันเฟืองท้ายมันไหลนะครับเราก็ตรวจสอบนะครับแหวนรองหรือประเก็น นะครับ สภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวครูขอดูหน่อยนะครับ โอเคครับพอใช้ต่อไปได้นะครับ น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายก็ไปล้างทำความสะอาด นะคันนี้นะครับเมื่อวันจันทร์นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับครูได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยน ไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนจานดิสเบรกหลังเปลี่ยนผ้าเบรกหลังใหม่นะครับแต่ว่าครูยังไม่ได้ เอาคลิปลงไปนะครับวันนี้เช้าวันอังคารนะครับเดี๋ยวให้โปเต้มาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ชมก่อน ในระหว่างที่รอน้ำมันเฟืองท้ายมันไหลออกหมดนะครับเดี๋ยวครูอธิบายต่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายตามปกติเนี่ย เราจะเติมน้ำมันเฟืองท้ายกลับเข้าไปใหม่200 ซีซีนะครับ อันนี้คือก็ต้องขอชมเชยทางค่ายรถยามาฮ่านะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องหรือไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย เขาจะมีการระบุเอาไว้อย่างเฟืองท้ายเนี่ยบางรุ่นจะระบุไว้ที่แคร้ง บางรุ่นจะระบุไว้ที่ตรงฝาครอบตรงนี้ครูว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ช่างจะได้รู้ว่ามันควรจะเติมเท่าไหร่เพราะมีอะไรมีตัวเลขยืนยันบอก ที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องของยามาฮ่าก็จะมีตัวเลขบอกนะแต่อย่างคันนี้น้ำมันเครื่องเนี่ยคือเขาจะบอกอยู่ที่แคร้งเครื่องเลยนะครับอันนี้คือครูต้องขอชื่นชมและชมเชยว่า อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงานได้ดีมากเลยนะครับ วันนั้นปริมาณที่เดี๋ยวเราจะต้องเติมกลับเข้าไปนะครับก็คือ200 ซีซี ส่วนค่าแรงขันน็อตถ่ายนะครับคือ20 นิวตันเมตร นะเดี๋ยวครูก็จะเป็นคนตั้งประแจปอนให้นะครับแล้วให้โปเต้นะครับเป็นคนขัน เดี๋ยวช่วงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับระหว่างที่เขาไปล้างทำความสะอาดนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้โปเต้ก็ไปล้างน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับส่วนแหวนหรือประเก็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเก่านะครับ ทีนี้ก่อนเราจะใส่ โบลต์ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกลับเข้าไปต้องทำอย่างไรครับ ก็จะเช็ดทำความสะอาดตรงรูถ่ายหลังจากนั้นทำอย่างไรต่อ ใช้มือนะครับหมุนโบลต์ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเข้ากับเกลียวที่แคร้งเครื่องยนต์ก่อน นั้นการทำอย่างนี้นะครับจะลดความเสียหายเรื่องของการปีนเกลียวนะครับ เท่าที่เราหมุนด้วยมือได้นะครับ พอแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ จะใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนนะครับทำการขันครูย้ำอยู่เสมอว่าถ้ามารับบริการที่โรงเรียนเนี่ยพวกน็อตจุดสำคัญต่างๆเนี่ยคือครูใช้ประแจปอนขันให้นะครับ ขันประแจปอนครับ เอาถาดน้ำมันเฟืองท้ายหลบไปเลยครับเดี๋ยวขันพลาดมันกระเด็นหก เอาหลบไปใต้นั่นเลย ตั้งประแจให้ดีๆครับให้มันตั้งฉากกับโบหรือน็อตถ่ายด้วยครับ ครั้งที่หนึ่งท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะครับ สอง โอเคครับเป็นการทวนให้ท่านได้ยินได้ฟังเสียงนะครับ ทีนี้หลังจากขันโบถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก่อนจะเติมน้ำมันเฟืองท้ายทำอย่างไร เช็ดอะไรก่อนที่ทำเมื่อตะกี้เนี่ย ต้องเช็ดตรงจุดที่เราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกนะครับเพื่อจะได้ดูว่าหลังจากเติมน้ำมันไปแล้วไปใช้งานเนี่ยมีการซึมมีการรั่วไหม โอเคครับ ถัดจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับทีนี้ในคลิปเนี่ยน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยใช้เป็นของผลิตภัณฑ์ของยามาฮ่า1ขวดบรรจุ150 ซีซี คือครูก็เอาน้ำมันเฟืองท้ายมา2ขวด 2ขวดรวมกันมันคือ300 ซีซีแต่สเปคระบุว่าถ้าเปลี่ยนถ่ายตามปกติเติมแค่200เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขวดแรกเนี่ยคือเราจะเติมหมดเลยนะครับ150 ซีซี ส่วนขวดที่2เนี่ยโปเต้เนี่ยเขาไปเทออกมาแล้ว50นั้น150บวก50ก็จะเป็น200 ซีซีนะครับ เติมน้ำมันเฟืองท้ายครับ
เปิดมันเต็ม
ต้องระมัดระวังนะครับระวังหกนะครับถ้าไม่สะดวกนะครับก็อาจจะต่อเป็นสายยางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือในการทำงานมันมีเทคนิคในการที่หลากหลายนะครับครูไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ
ส่งต่อ
ค่อยๆบีบไปครับเดี๋ยวมันจะทะลักออกจากขวด
50ครับ
เดี๋ยวพอเวลาน้ำมันเฟืองท้ายมันหมดขวดนะครับถ้าเราบีบเนี่ยเราจะได้ยินเสียงมันดังฟอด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 นะครับ นั้นใครที่ทำเองปฏิบัติงานเป็นประจำจะทราบนะครับ
ให้เอาหลอดอยู่ตรงนี้ จะไปถอดทำไมแล้วรอด รับประทานแล้วนี่คือสี่กระป๋องเนี่ยสำหรับข้างในดีกว่า
นะครับขวดแรกนะครับโปเต้เขาเติมหมดไปแล้วนะครับตอนนี้คือเติมอีก50 ซีซีนะครับ เพื่อจะให้เป็น200 ซีซีนะครับ เพราะนั้นบางท่านไม่รู้นะครับ <coughs> นะเล่นเติมไปหมด2ขวดเลยอย่างนี้นะครับก็เกินบางท่านก็ไม่รู้เขาให้เติม200ท่านซื้อมาขวดเดียวขวดเดียวมันคือ150 ซีซีท่านเติมมันก็ขาด อย่างที่ครูบอกไปว่าเขาอุตส่าห์อำนวยความสะดวกนะครับโดยการแจ้งข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ตรงฝาพลาสติกครอบห้องสายพานนะครับ นั้นต้องเรียนรู้กันบ้าง หมดหรือยังครับ ตอนนี้นะครับโปเต้ก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายอีก50 ซีซีลงไปเรียบร้อยนะครับทีนี้ก่อนจะปิด ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเฟืองท้าย ก็ใช้ผ้าแห้งทำความสะอาดเช็ด เช็ดสะอาดเรียบร้อยปุ๊บทำอย่างไร นะครับน้องเขาก็เช็ดทำความสะอาดฝาปิดนะครับฝาปิดนี่เขาก็ไปล้างมาให้แล้วนะครับเช็ดอีกทีนึงเอา ฝาปิดเป็นพลาสติกนะครับเวลาขันกลับเข้าไปนะครับต้องระวังปีนเกลียวนะครับ ใช้คำว่าต้องระวังนะฮะ บางคนเนี่ยขันปีนเกลียวก็ฝืนขันเข้าไปนะครับมันเป็นพลาสติกถ้าแรงดีคือมันเข้า แต่เกลียวนะครับมันจะเสีย หมุนด้วยมือให้แน่นครับใช้มือเราเนี่ยแหละหมุนเอา ผ้าจับรองก็ได้ถ้ามันลื่น ผ้าจับแล้วหมุนอีกทีนึง เอามือหมุนเอาก็ได้ครับเดี๋ยวมันแตกเพราะว่ามันอันเล็กนิดเดียวเองครับเอามือหมุนเอาให้แน่นเอา โอเค เช็ด นะครับหลังจากที่เรานะครับใส่ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับเอาโช้คนี่มาทำไมครับใส่กลับ นะฮะตอนที่เราคลายน็อตโช้คเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถดึงออกได้ตามปกตินะครับเพราะว่า ตัวรถเนี่ยมันจะตกจากกันนะครับต้องมีการช่วยดึงน็อตหน่อยนึง เวลาใส่ก็เหมือนกันท่านอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยนะครับรูเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับมันจะเหลื่อมๆอยู่หน่อยนึง เพราะฉะนั้นจะต้องมีคนเนี่ยมาช่วยกดท้ายรถ นะเพื่อให้โช้คเนี่ยมันยุบตัวลงมาแล้วรูเนี่ย นะมันตรง เดี๋ยวครูเป็นคนกดให้ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ เอาไอ้ด้ามต่อสั้นกับลูกบล็อก12มาขันเลยครับ
นี่อยู่นี่ได้หน้ารถ หยิบมา
นะครับก็ ขันให้แน่น โอเคครับเพราะมันมีแค่ไม่กี่เกลียวครับถ้าขันนั่นเดี๋ยวเกลียวมันรูดนะครับก็ขั้นตอนในการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ Yamaha X Max นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแทนหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับโปเต้นะครับนะครูถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับเป็นคอมเมนต์ของคนที่เขาเรียกว่าปัญญาชนมีการศึกษา นะส่วนหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาในทางไม่ดีนะคือครูบอกว่าคือครูไม่เคยให้คุณค่ากับคนพวกนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ